กลับไปได้แล้ว
ไม่กลับ
นี่ยังจะมาอ้วนอยู่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเขากลับก่อนนะ บ๊ายบาย
นา แกไปกับไอ้นี่อีกแล้วเหรอ แกรีบกลับไปเลย ต่อไปนี่ไม่ต้องมาหาลูกสาวฉันอีก นารีบเข้าบ้านเลย ไป นา ทำไมแกทำตัวแย่แบบนี้ ถ้าเกิดคุณพี่เขามาเห็น แกจะทำยังไง แล้วเขาจะคิดยังไง
คิดยังไงก็เรื่องของเขาสิแม่ หนูไม่ได้รักชอบเขาซะหน่อย ทำไมหนูต้องไปแคร์เขาด้วยล่ะ
แกอย่ามาแข่งข้อกับฉันนะ แกเลิกคบกับไอเด็กนั่นได้แล้ว ฉันอุตส่าห์ปูทางให้แกได้ดิบได้ดี แกอย่ามาโง่ทำมันพังซะล่ะ
แม่ แต่คุณพีเขาอะ อายุเยอะกว่าหนูตั้งหลายปีเลยนะ หนูไม่เอาอะถ้าแม่อยากได้ แม่ก็เอาเองสิ
อายุมากแล้วไง แล้วแกจะไปแคร์เรื่องอายุเขาทำไม ถ้าแกได้เขามาเป็นสามี แกจะได้สุขสบายทั้งชาติ แม่ก็จะสบายไปด้วย ลูกคนนี้นี่นะ
นาลูกเที่ยวให้สนุกนะ แล้วอย่าดื้อกับคุณพีเขาล่ะ
ค่ะ
เออ แม่ครับ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ ผมสัญญา ว่าจะดูแลน้องนาเป็นอย่างดีนะครับ
จ้า นาเดี๋ยวแม่ส่งขึ้นรถนะ
นา นี่เธอจะไปไหนอ่ะ
นา นั่นใครอ่ะ
โอ้ไม่มีอะไรหรอกลูก เพื่อนนาเขาน่ะ ไม่พาน้องขึ้นรถเถอะ
ครับแม่
โอ้ยเดี๋ยว
เห็นไหม ลูกฉันตอนนี้กำลังจะได้ดิบได้ดี ใส่หัวไป อย่ามาทำให้ชีวิตลูกฉันพังล่ะ เข้าใจไหม หัดเจียมตัวหน่อย
คุณคะ คุณทำงานมาเหนื่อยๆ เดี๋ยวคุณแช่เท้าก่อนนะคะ จะได้ผ่อนคลาย
โอ๊ยร้อน นี่แกน้ำร้อนมาแช่ฉันทำไมฮะ
คุณฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อยากรู้ไหมว่ามันร้อนขนาดไหน
ไม่ ฉันร้อน
ทีนี้มึงรู้หรือยังว่ากูร้อนขนาดไหน
ฉันขอโทษ
ฮะ มึงจะไปไหนมึงก็ไปเลยนะไป ไป ไป
เป็นไงบ้างอะ
ลูกดิ้นใหญ่เลยค่ะ
นี่ซื้อข้าวมาเยอะเลย เดี๋ยวฉันทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้ลูกกินแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ซื้อเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
นะ
ค่ะ อ้าว แม็ก
บังเอิญจังเลยนะ
อืม นี่ แม็กก็กำลังจะมีลูกเหมือนกันเหรอ
อืม
ยินดีด้วยนะ เออ พอดีเรารีบอ่ะ เราขอตัวก่อนนะ
ใครเหรอคะแม็ก
คนรู้จักน่ะ ปะเรากลับบ้านกัน ลูกคงหิวแย่เลย
นาแกต้องช่วยแม่นะ ถ้าแม่ไม่มีเงินไปคืนเขา เขาต้องเอาแม่ตายแน่ๆ หรือว่าแกอยากเห็นแม่ตายต่อหน้าต่อตา แกเลือกเอา ผัวแกก็ออกจะรวย เงินแค่นี้เขาไม่ว่าอะไรหรอก
ค่ะ หนูจะช่วยแม่ แต่แม่คะ หนูจะช่วยแม่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ แม่ การพนันน่ะ เลิกได้ก็เลิกซะแม่ มันเป็นสิ่งไม่ดี หนูยังไม่เห็นใครเล่นแล้วก็รวย หนูเห็นแต่หมดตัวทุกรายเลยแม่ นะคะ ถือว่าหนูขอล่ะ
เออน่าฉันรู้แล้ว ถ้าฉันใช้นี่ก้อนนี้เสร็จฉันจะเลิกเล่นแล้วกัน
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเบิกธนาคารให้นะคะ
เออ เร็วๆหน่อยละกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
นี่แกเอาเงินในบัญชีนี้หายไปไหนหมด ฮะ
เออ พอดีฉันโอนไปให้แม่ค่ะ แม่ฉันเดือดร้อน ตอนนี้ต้องรีบใช้เงิน ฉันขอโทษนะคะคุณ ที่ฉันไม่ได้บอกคุณก่อนอ่ะ
ให้แม่แกงั้นเหรอ นี่แกกล้าดียังไงอะฮะ ทุกวันนี้อะแกมีกินมีใช้ ยังไม่พอ ยังกล้าเอาเงินที่ฉันหามาได้อะไปให้แม่แกอีกเหรอ และทุกครั้งที่แกเอาเงินไปให้แม่แก มันก็ไม่ใช่น้อย แกเป็นแม่ภาษาอะไรฮะ
ฮัลโหลค่ะ โรงพยาบาลเหรอคะ ช่วยส่งรถมารับฉัน
ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ พวกแกเป็นใคร
เป็นใครงั้นเหรอ
ทำลายร่างกายฉันทำไม
เฮ้ยพวกมึง
พวกแกเป็นใคร มาทำลายร่างกายฉันทำไม
ยืมเงินแล้วไม่รู้จักคืน มันต้องเจอแบบนี้ เดี๋ยวให้เวลาแกเก็บข้าวของถึงพรุ่งนี้เช้า ไม่อย่างนั้นแกตาย เฮ้ยพวกเราไป
แม่ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วพวกนั้นมาทำอะไร
เขาจะมายึดบ้านเราแล้ว เราจะไม่มีบ้านอยู่แล้วนะ
แม่ใจเย็นๆก่อนนะ
เราไม่เหลืออะไรแล้ว นะ นี่หนูคลอดแล้วเหรอ แล้วทำไมหนูมาคนเดียวล่ะ
แม่ มันไม่อยู่กับหนูแล้วอะ มันไม่อยู่กับหนูแล้ว
นะ แม่ขอโทษนะ แม่ผิดเอง
ผู้ชายที่แม่หาให้อ่ะแม่บอกว่าเขาดีนักดีหนาถ้าเกิดว่าหนูแต่งงานกับเขาอ่ะ หนูจะมีชีวิตที่สุขสบายไหนล่ะแม่อยู่ไหนชีวิตที่สุขสบายของหนูละชีวิตหนูพังเพราะแม่คนเดียวเลย
นะแม่ผิดเอง แม่ขอโทษ
ใช่ แม่ผิดแม่ผิดเพราะแม่ไม่ให้หนูเลือกชีวิตของหนู สมใจแม่แล้วใช่ไหมอะ
แม่ขอโทษที่แม่ทำชีวิตหนูพัง
แม่ตื่นขึ้นมาก่อนสิแม่ แม่ตื่นขึ้นมาคุยกับหนูก่อนนะแม่อย่าทิ้งหนูไป แม่ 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 แม่ตื่นขึ้นมาคุยกับหนูก่อนสิแม่ แม่อย่าทิ้งหนูไปแล้วหนูจะอยู่กับใคร แม่